ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องรุ่งอรุโณทัยกันด้วยนะคะ ไปฟังกันต่อเลยค่ะ
ยอดพธูเทพบุตร ตอนที่ 17 รัฐไม่ค่อยแน่ใจว่าพฤติกรรมที่เป็นอยู่ของภีมะในช่วงนี้นั้น เกิดจากผลข้างเคียงตามที่หมอเคยให้รายละเอียดไว้ หรือเพราะภีมะอยู่ในช่วงเวลาเสียใจที่ยังไม่อาจทำใจได้ แม้ภีมะจะตื่นแล้ว แต่แววตาและอารมณ์เขาก็ไม่มั่นคงเลย เมื่อวันก่อนที่ริกามาเยี่ยมก็ต้องออกจากห้องไปอย่างรวดเร็ว เมื่อภีมะอาละวาดเหมือนเด็ก ยิ่งเห็นริกายิ่งตอกย้ำความผิดพลาดของตนที่เขาทำเรื่องบ้าๆจน วันนี้ภีมะต้องการออกจากโรงพยาบาล ซึ่งเป็นความต้องการของเขาเอง จัดการเรื่องพยาบาลคนนั้นเรียบร้อยแล้วใช่ไหม ภีมะย้ำถามรัฐอีกครั้ง หลายวันมานี้เขาต้องได้รับการดูแลจากพยาบาลพิเศษ ความลับที่น้อยคนนักจะรู้ ต้องมีคนมารับรู้เพิ่ม ซึ่งภีมะไม่ต้องการเลย ไม่มีปัญหาครับ ผมต้องการไปสุสาน แม้รัฐจะไม่เห็นด้วยในเรื่องนี้ แต่เขาก็ไม่กล้าขัด จำต้องพาภีมะไปยังสุสานของตระกูล ที่เพิ่งจะทำพิธีรับดวงวิญญาณดวงใหม่ของตระกูลนรารัตน์ไป นิชาถือเป็นสมบัติของตระกูลอย่างสมบูรณ์นานแล้ว แต่เธอจะถูกวางแยกออกไป เพราะคนในตระกูลไม่ยอมรับอัตวินิบาตกรรม นิชาเป็นคนแรกของตระกูลนรารัตน์เลยก็ว่าได้ หมายเหตุ อัตวินิบาตกรรม คือการฆ่าตัวตาย ภีมะเพ่งมองภาพเหมือนกับป้ายชื่อตรงหน้า แม้จะถูกวางห่างออกมา แต่ก็ได้รับการดูแลเป็นอย่างดี แก เสียงของใครบางคน แต่ภีมะก็ไม่ได้หันกลับไป ฉันไม่คิดเลยว่าแกจะอำมหิตกับเธอได้ขนาดนี้ ฉันตรงไปตรงมากับเธอเสมอ ไม่ใช่อย่างแก เหนือสมุทร หน้าเนื้อใจเสือ ยังคิดนะว่าแกไม่ได้ใช้เธอเป็นเครื่องมือ ภีมะตอบกลับความจริงกลับไป ฉันไม่เคยต้องการให้เธอตาย ภีมะกัดกรามแน่น สองมือบีบกำแน่น แล้วฉันต้องการอย่างนั้นเหรอ ถ้าแกไม่หลอกใช้เธอ เธอจะตายไหม ถ้าแกรักเธอจริง ทำไมถึงออกมาจากเกาะ แกสามารถเลือกเธอและอยู่ที่เกาะได้อย่างมีความสุข แต่แกก็ไม่ทำ แกส่งเธอไปเพื่อกักขังฉันไว้ที่บ้าๆนั่นเหรอ ฉันปราณีแกต่างหาก แต่แกก็ไม่รู้จักพอ อยากได้ในสิ่งที่ไม่ใช่ของแก ไม่ใช่อย่างนั้นเหรอ ถ้าแกไม่ใช้วิธีสกปรก ทุกอย่างในวันนี้ต้องเป็นของฉัน รวมถึงนิชาด้วย เธอจะไม่ตาย พินัยกรรมไม่มีแม้แต่ระบุชื่อแกสักตัว แกไม่รู้เหรอ พ่อรักฉัน พ่อเกลียดแก ฉันไม่เชื่อว่าพินัยกรรมพวกนั้นพ่อจะเขียนขึ้นมาจริง พี่ม้าแสยะยิ้มให้กับเหนือสมุทร ช่างน่าสงสาร พี่ม้าส่ายหน้าแสดงแววตาเห็นอกเห็นใจเหนือสมุทร ก่อนที่พีม้าจะเดินจากไป ฉันจะทวงทุกอย่างกลับมาและคืนความยุติธรรมให้นิชา พีม้าหยุดการก้าวย่าง หันกลับมาพร้อมชี้ตรงไปยังเหนือสมุทร คนอย่างแกไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะเอ่ยชื่อเธอ นิชาเป็นของฉันคนเดียว นับตั้งแต่ที่แกหลอกลวงเธอ นิชาเป็นของฉันคนเดียว ตั้งแต่ที่เธอก้าวออกมาจากเกาะแล้ว และถ้าแกยังเอ่ยถึงเธออีก ต่อจากนี้อย่าหาว่าฉันไม่เตือน แววตาไร้ซึ่งเยื่อใยสายสัมพันธ์ ถูกถ่ายทอดส่งออกไปต่อผู้ที่จดจ้อง แผนเราพังหมดแล้ว เหนือจะเอายังไงต่อ พิทักษ์ถามหลานชาย ผมจะฆ่าพีมะ พิทักษ์มองเหนือสมุทรอย่างไม่อยากเชื่อ เพราะวิธีนี้เหนือสมุทรคัดค้านมาโดยตลอด เราต้องทำให้แนบเนียน ทั้งแนบเนียนหรือโจ่งแจ้งมันไม่ง่ายหรอกครับ ผมจะประกาศตนเป็นศัตรูกับพีมะอย่างเป็นทางการ แม้ตอนนี้พีมะจะเป็นผู้นำตระกูลถือกรรมสิทธิ์มากมาย แต่ถ้าเราสามารถรวบรวมคนในตระกูลที่เห็นด้วยกับเรา ที่จะโค่นพีมะ ผมว่าเราน่าจะสู้กันได้ แบบตาต่อตาฟันต่อฟัน พิทักษ์ยิ้มออกมา บางทีการตายของเด็กผู้หญิงคนนั้นก็ไม่แย่อย่างที่คิด ดี เป็นวิธีที่ดีมาก พีมะยืนอยู่ที่หน้าประตูบ้านของพ่อนิชา ข้างในเงียบมาก ประตูรั้วด้านนอกไม่ได้ล็อก ใช่ว่าเขาไม่เคยมาที่นี่ แต่มันนานมาแล้ว เขาไม่คิดว่าจะต้องกลับมาอีกครั้ง ด้านในเงียบไร้ชีวิตใดๆ นิชาเติบโตขึ้นมาในบ้านหลังนี้ ฝาผนังเต็มไปด้วยภาพของเธอ ภาพเธอทุกช่วงเวลาตลอดการเติบโต พีมะเดินไล่ดูรอยยิ้มของเธอตั้งแต่ที่เธอเริ่มตั้งไข่ จนมาถึงภาพสุดท้าย นิชาในชุดนักเรียน มาทำไม พีมะหันกลับไปมองเจ้าของเสียง ผมแค่มาบอกว่าเราสองคนไม่ติดค้างอะไรกันอีกแล้ว ชีวิตแลกชีวิต คุณเป็นส่วนหนึ่งที่ทำลายชีวิตผม ผมเครียดแค้นคุณมากจนถึงตอนนี้ แต่หลังจากวันนี้ไป เราสองคนไม่ติดค้างอะไรต่อกัน ไม่มีเหตุที่ต้องเกี่ยวข้องและพบเจอกันอีก แต่ก่อนที่ผมจะจากไป ผมมีคำเดียวที่จะให้กับคุณ ผมรักลูกสาวคุณจริงๆ ณรงค์อึ้งและค่อยๆทรุดลงกับพื้นอย่างหมดเรี่ยวแรง นี่เขาเองสินะ เขาเองที่เป็นคนทำร้ายลูกสาวของตัวเอง เรื่องราวทุกอย่างเพราะเขาเอง ฮือ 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 ภีมะเดินจากมาท่ามกลางเสียงร่ำไห้อย่างเจ็บปวดของณรงค์ เขาไม่ได้มาที่จะทำร้ายณรงค์แต่อย่างใด เขาหวังว่าต่อจากนี้การจากไปของนิชาคงเป็นความเสียใจครั้งสุดท้ายของณรงค์ก็เท่านั้น สำหรับเขาตอนนี้ก็ได้แต่หวังว่าณรงค์จะอยู่ต่อไปอย่างอดทนและยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้ เขาไม่ได้หวังว่าณรงค์จะมีความสุขอีกครั้ง เขาหวังเพียงว่าให้ณรงค์พบกับความสงบในยามบั้นปลายของชีวิตเพียงลำพัง นี่คงเป็นสิ่งเดียวที่เขาจะทำเพื่อนิชาได้ สิ่งดีๆให้กับเธอสักอย่าง ขอโทษ คำนี้กลั่นออกมาจากหัวใจครั้งที่เท่าไหร่แล้วนั้น ภีมะจำไม่ได้ แต่เป็นคำเดียวที่เขาพูดได้ในตอนนี้ กว่าทั้งสองจะกลับมาถึงบ้านก็บ่ายคล้อยมากแล้ว ภีมะลงจากรถเดินผ่านทุกคนที่มาต้อนรับการกลับมาของเขา ประตูห้องส่วนตัวถูกเปิดโดยอัตโนมัติ นอกจากรหัสผ่านก็มีเพียงลายนิ้วมือเขาและเธอ ภีมะยืนนิ่งค้างเมื่อประตูปิดลงและมองไปยังเตียงนอนของตน <laughs> เสียงหัวเราะเบาๆที่ดังออกมาพร้อมกับน้ำตา แม้แต่พระเจ้าก็ไม่ต้องการ ถ้างั้นฉันจะรับเลี้ยงเธอต่อแล้วกัน นิชา ภีมะยิ้มทั้งน้ำตา เขารู้ว่าเขาไม่ได้ฝัน แต่ถ้ามันจะเป็นความฝันก็ช่าง เขายินดีไม่ตื่นจากความฝันนี้ คุณคือคนที่ฉันต้องรอใช่ไหม ภีมะเลิกคิ้ว เดินเข้าไปใกล้เธอ เธอผอมลง ซีดเซียว และที่ข้อมือเธอยังมีผ้าพันแผล ช่วยประคองฉันหน่อยได้ไหมคะ หมอบอกว่าฉันยังต้องพักเยอะๆ แต่ฉันเบื่อที่จะนอนแล้ว ในห้องนี้นอกจากเวลาอาหารและเวลาตรวจของหมอ ฉันก็ต้องอยู่คนเดียว นิชาเอ่ยกับภีมะมากมาย เพราะวันๆเธอแทบไม่ได้พูดเลย ตั้งแต่ฟื้นขึ้นมา ภีมะจับมือเธอไว้ มือที่ไม่มีผ้าพันแผล มีแต่พลาสเตอร์ยาแปะไว้และรอยช้ำ 3 ถุง ฉันต้องรับเลือด3ถุง น้ำเกลือด้วย มือฉันน่าเกลียดมากๆเลยใช่ไหม นิชาออกตัวเมื่อมองตามสายตาของภีมะ ไม่ จู่ๆภีมะก็เสียงแหบแห้ง เขาดึงมือเธอมาแนบที่แก้ม มือเธอเย็นกว่าปกติ แต่ก็ยังมีความอบอุ่นแฝงอยู่ เมื่อกี้เธอบอกว่า ฉันคือคนที่เธอต้องรอ นิชาพยักหน้า มีผู้ชายคนหนึ่งบอกว่าฉันต้องอยู่ที่นี่ รอใครคนหนึ่งที่เป็นเจ้าของห้องสวยงามแห่งนี้ แล้วรู้ได้ไงว่าเป็นฉัน นิชายกแขนข้างที่ว่าง ซึ่งพีมาช่วยประคองด้วยอีกแรง เพราะเขาเกรงว่าแผลที่ยังได้รับการดูแลอยู่นั้นได้รับการกระทบกระเทือน เขามองตามนิ้วเล็กที่ชี้ อ๋อ พีมายิ้มออกมาอย่างเขินอายเป็นครั้งแรก ก็รูปถ่ายเต็มตัวของเขาวางอยู่ตรงนั้น คนนั้นให้ฉันบอกกับคุณว่า ฉันได้รับอุบัติเหตุ สูญเสียความจำทั้งหมดไปค่ะ พีม้าเบิกตากว้าง พระเจ้าให้โอกาสกับเขาอีกครั้ง คุณบอกได้ไหมคะว่าทำไมฉันต้องรอคุณ เพราะฉันเป็นสามีที่รักเธอมาก นิชา สามี เข้าใจใช่ไหม ว่าสามีหมายความว่ายังไง นิชาพยักหน้าและยิ้มออกมา ในรูปคุณดูดีมาก แต่ฉันว่าตัวจริงคุณดูดีกว่าค่ะ พีม้ายิ้มออกมาทันที คุณไม่ต่อว่าฉันใช่ไหมคะ พีม้าส่ายหน้า ขอฉันกอดได้ไหม นิชาพยักหน้าและโน้มกายเข้าสู่อ้อมกอดพีมะ ฉันจำเรื่องราวของเราที่ผ่านมาไม่ได้ ฉันทำให้คุณเสียใจหรือเปล่าคะ นิชาเอ่ยท่ามกลางความเงียบ ไม่สำคัญหรอก แค่ปัจจุบันและอนาคต ฉันยังมีนิชาแค่นี้ก็พอแล้ว นิชาผละออกจากอ้อมอกเขา คำพูดของเราสองคนทำไมถึงห่างเหินกันจังคะ พีมะนิ่งคิดอยู่ครู่หนึ่งจึงเอ่ยต่อ ใช่ ดังนั้น นิชาควรจะเรียกพี่ว่าพี่พีมแทนตัวว่านิชา ค่ะ พี่พีม พีมะยิ้มออกมาทั้งน้ำตา หัวใจเขาอิ่มเอิบกับน้ำหล่อเลี้ยงที่ชื่อว่านิชาในที่สุด
จบไปอีกตอนแล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่องรุ่งอรุโณทัยด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้านะคะ